เต้ยมันรุ่นน้องเราไม่ใช่หรือ
ไม่มันมันมันรุ่นน้องมึงเพราะมึงมึงอายุตอนนี้ยี่สิบสี่ถูกปะ
เออ สี่บวกหนึ่งเท่ากับ
ห้า
อ๋อ โอ้
หักหลังคืออะไร
หักหลังอยู่แล้วแต่ว่าอาจจะเล่นน้อยลงกูว่าเล่นกู
โดนยิงยิงเจ็บยิงเจ็บ เมนเข้าเมนเข้า เมนเข้าเมนเข้าเมนเข้าของตัวกับเมนเฮ้ย
ครับ
ตีเลย แกอยู่หน้าต่างคิทเช่นนะด้านซ้าย ไอ้แก๊ส แก๊สข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
ตรงนี้เหรอ
อ่าเออใช่ใช่ได้ยินเสียงแล้วใช่ไหม
เอามาทางนี้เหรอ
นี่
สวย
เจ็บเลยเจ็บ
เดี๋ยวต้องปืนพกแล้วล่ะ
ย้อนอะไร ย้อน
พกอะไร
ก็
ใครเล่นกันเป็นพกอะเล่นมีด
เอาดิ
นี่
ไปดีกว่าไม่เล่นละมันเผามาเล็กเผา
ไม่นะ เฮ้ยโอ้โห line up ดี
ใครตายวะนะ เอาลิกเหรอ
ไม่รู้ ง่ายมันจอแล้ว ไม่ตาย
ไอ้โดนแถบด้านหลังไอ้โดน โดนขโมยอ่ะ
อันไหน
มันจะขโมยแถบปะเนี่ย
นี่เหรอ
ไม่รู้ยังยังไม่มั้ง
ที่มันอยู่หน้าต่างเฮ้ยมันขโมยนั่นไปแล้ว ขโมยเซ็นเซอร์ประตู
เออ
วางระเบิดไป
เขาว่าตาย บักตาย
เฮ้ยมันเจาะมันเจาะมันเจาะ
ไอ้โดนทุบทุบหน้าต่างให้หน่อยอยากให้ทุบกล้องวงจรปิดให้หน่อย
กล้องไหนวะ
สาม
โอ้โหเยอะ
หายแล้วโดนหน้าหลังเลย
หน้าต่าง
ตาย
ไอ้ตัวนี้หน้าตัวร้ายหน้าคุณ
ข้างนอกเหรอเออหรือข้างใน
ตรงตรงนี้เลยตรงนี้เลย
โอเค
เฮ้ยโดนโดนแฮกไปหมด
เข้ามายัง
ยังยังยังมันอยู่หน้าต่าง เนี่ยโด่งต้องทุบหน้าต่างทุบอันนี้เลย
ตาย
เรื่องอะไร
แตกแตก
ให้มันนอนตรงนั้นอ่ะ
ห้องเล็กห้องเล็กไอ้กัน เข้าไม่ได้วะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งแบบแบบ หน้าต่างประตูด้วย ยังไม่ได้เดี๋ยวกู
ดูให้หน่อยดูให้หน่อยบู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 
เฮ้ย ประตูประตู
ดูไว้ดูไว้
วิ่งไปซ้าย วิ่งไปซ้ายน่าจะขึ้นบันได กูเล็งบันไดให้
เออดูไว้
โอ้ อ่าล้าง
ตรงไหนมึงอยู่ตรงไหนก่อน อยู่คนละที่กับกูเลยเนี่ย สวย
ตายหมดแล้ว
สวย กูไม่สนใคร
เฮ้ยหลังเข้าบันไดโอ้โห ฉลามบันไดฉลามเนี่ย สวย มาดีว่ะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย หัวเกือบขาด โอ๊ย อืมตัวเดิมเลยอร่อย
โอ้ยแม่งนอนเต็ม
ขับขันซะด้วย เอ้ย สวย
กูยิงมั่วไปดิน้องยิงมั่วไปดิ มันแหลมแซบมันแหลมแซบ อุ้ย ที่เดิมอ่ะ
ที่เดิม <coughs> อ่ะห้าสิบอ่ะห้าสิบ
อะไร โอ้โห
เตรียมพร้อมที่จะเปิด
สีทอง
ก็ถูกแรกก็เกลือแล้ว
เขียวอีเลย
<laughs> ต่อไป เว้ย
ได้เยอะได้เยอะให้อภัย โอ้ โอเค โอเค
โอเคเลยเนี่ยเอ้ยแต่สวยอยู่นะ
ใช้ได้อยู่ใช้ได้
เฮ้ย
เฮ้ย ได้
เฮ้ย
อ๋อ เชี่ยอะไรวะเนี่ย
ซ้ำด้วย ไปต่อ
โอ้โหเขียวอี ตกคอ
สวยตรงไหนเนี่ย ไปต่อ เอื้อ
โอ้โห เจ็บใจ วัดต่อว่า
ชุดเขียว ไปต่อ เฮ้ยมึงจะได้เซ็ตเขียวเยอะเกินไปแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เหี้ย skin ระดับสีเขียวมันก็ไม่ต้องเอาสีเขียวมาให้ก็ได้ปะวะ เอ้ยเปิดง่ายหน่อย
แบบไอ้เหอะ โอ้
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
เท่นะเนี่ย
เหมือนสี standard เลยอะ
<laughs>
เชื่อ
อ๋อ
โอ้โห duplicate ด้วย
เออซ้ำเลย
เฮ้ย
What the
ชุดเขียวมึงจะออกเยอะเกินไปแล้ว
มันเขียวจังวะ
เฮ้ย มาเลยเว้ย
ทองไม่มาไหนวะ
no no
ซ้ำซ้ำ
เฮ้ย
เออ
no
กินอะไร
ไอ้เหี้ย
ซ้ำด้วย ไอ้เงินหมื่นสองนะเว้ย
เฮ้ยมองสามถุงติด
เฮ้ยม่วงมาแล้ว
คู่ไป
เออซ้ำ
หมื่นห้าแล้วนะ อ่าสีเขียว skin เขียวแน่นอน นี่ไง รู้ pattern แล้ว ไม่ต้องเดา
ฉันจำ pattern จะได้แล้ว
อ่า ไม่ใช่ Black Ice แน่นอน เรียบร้อย อะไรเนี่ย
<laughs> ไอ้ซ้ำด้วย
โอ้ย
ไอ้เขียวอีเฮ้ยนี่ไงไม่ไม่เขียวละอันนี้ไม่เขียวซ้ำ
แต่ duplicate นะ
แม่ง
เฮ้ย ออกม่วงออกเยอะนะ
เฮ้ยม่วงเยอะม่วงเยอะ
เฮ้ย ไม่ซ้ำ ไม่ซ้ำคาสติก
เฮ้ยเท่เท่
สวยสวย
สีทองมั่งดี
จะยี่สิบแพ็คแล้วอะ
ซ้ำซ้ำ
ซ้ำอีกแล้วอะ
ไม่กินอะไร เป็นทองโอ้ยเหี้ยมาแล้ว
อุ้ยมาแล้ว <laughs>
โอดินสัน ไอ้เหี้ย
ไอ้
แล้วหมวกระดับทองเลยนะเว้ย
หมวกระดับทอง อ่ะ อุ้ย
โอ้
สวย
เหี้ย Black Ice
ในที่สุด มาแล้วว่ะ ยี่สิบแพ็ค ได้หนึ่งอัน Black Ice
แล้วก็หนึ่งทอง ก็
เฮีย
ซ้ำ
ไม่สวยเลยอะแล้วซ้ำด้วย
What what the fuck อืมไม่ทองหน่อยไม่แถมทองหน่อย
เขียว เขียวอีกแก
อืม
ไอซ์แมน
เออไม่ใช่ Black Ice แต่เป็นไอซ์แมน
เฮ้ย เอาจริงปะเนี่ย คริสตัลกา
เออ
ซ้ำอีกดิ อ้าว ไม่ซ้ำ ครึ่งทางแล้วนะฮะ โอ้โหซ้ำด้วย
สับ
เฮ้ย
เฮ้ย เหี้ย
เฮ้ยเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเลย
เหี้ยไทยเลย
ถือถือว่ายังคุ้มอยู่ หรือเปล่าวะ เขียวนี่ออกเยอะนะ มึงออกถุงแล้วมึงออกชุดด้วยเนี่ย อ่า
อ่า
เฮ้ย
เหี้ย
สาวไอ้สัตว์
<laughs>
โอ้ย
อุตส่าห์เป็นแบ็คไอทักที
แม่งเอ้ย
ไปสองหมื่นห้าแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมาวะ
เอ้ยแบ็คไออีกหรือเปล่า
โอ้โหอันนี้อันนี้ก็ดูทรงน่าจะซ้ำอีก
โอ้ เท่ <laughs> อันนี้สวย เดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเขียวหมดไม่เอาไม่เอา
ไอ้ทองหน่อยดิ
ทองอีกสักแพ็คไปไออีกสักอัน อี
โอ้เหี้ยขอทองได้ทอง
มา เพี้ย ห่วย
คิดอะไร
เหมือนเหมือนเพิ่มจากสีเมื่อกี้ขึ้นมาเป็นไม้แค่นั้นน่ะ เออ
ไอ้ระดับสีทองอะนะ
ไม่สวยเลยอะไรเนี่ย
มายังไงเนี่ย เอาซ้ำ
Vintage Police Van นะฮะ
ไอ้ทองอีกสักอัน
อืม อืมแต่
จะคิดอะไรเนี่ย
เลิกเอาสีเขียวมาออกสีเขียวดิ เฮ้ย
เอาเท่นะ เอาไปใส่กับพวกคาวบอย
คาวบอย เฮ้ยสิบแพ็คสุดท้ายแล้วอ่ะขอแบ็คไนท์อีกอันหนึ่งได้ไหมอ่ะ ลายเดียวกับลูกซองเมื่อกี้เลย
เนี่ยไอซ์แมน
ข้าเกลียดท่าน โอ้ย
ได้งาน
เฮ้ยเอาไว้
ไปมองมา
ผลออกแล้ว
แบ็คไอหรือเปล่า
แต่ว่า
no
แต่ว่า
หลายหรูหรา
จะว่าจะว่าไงดีวะ
ดูหรูนะ
คือ เหมือนเขาเขาเขา
เฮ้ย
ถามเขาถามเงินเดือนเนาะ
เฮ้ย
แล้วแบบเขาบอกว่าอะไร
ไอ้ข่าวบอย
เงินเดือนอ่ะเขาจะให้
no ซ้ำอีกแล้ว
เงินเดือนหมื่นแปดบวกค่าแท็กซี่ห้าพันบวกค่าโทรศัพท์พันหนึ่งเป็นสอง ห้า เขาบอกเนี่ยที่จะได้ทุกเดือนคือประมาณนี้
เออไอ้ซ้ำ
และถ้าไปเดินทางค่าเดินทางไปกลับโรงแรม
ขอถุงสุดท้ายเป็นแบ็คไอซ์เถอะ
รับตั้งหาก
อืม
เออก็แสดงว่าได้สามหมื่นสองหมื่นสี่แต่
เฮ้ย
ของเยอะว่ะ
ได้เงินเดือน
อืม
บวกค่า ค่าแท็กซี่ห้าพันอีกอ่ะ
ไม่ครบชุดนะเนี่ย
ไม่ครบชนนะ
ไม่รวมโอทีผ่านสี่เดือนไปปุ๊บจะได้โอที อ๋อก็แสดงว่ากูอยู่ประมาณ
เขีย
อืม
อ
ได้สีองหมื่นสี่
ใช้ได้
นอตสตาร์
ไอ้เหี้ย
เขาเขา เขาบอกว่าเข้าออฟฟิศไปวันแรกไม่ได้
เฮ้ยซ้ำอีกแล้ว
ค่อยไปทำงานจริงวันที่สองเดี๋ยวกูจะได้เข้าไปก่อนไอ้ที่อยากไปก่อนเดี๋ยว
อ๋อ
อ่า
กูไปขอไปทำสคริปต์ก่อน
ไอ้เหี้ยตึงตึง
ไอ้มอมันอยู่ตรงไหนนะ
พี่โดดได้งานแล้วนะพี่โดดได้งานละ
ถุงสุดท้ายแล้วนะครับ
โจ
เฮ้ย
เรียบร้อย
อะไรเมื่อเมื่อกี้แบบระเบิดระเบิดแต่เธอ
เอ้ยอันนี้ไม่ซ้ำว่ะใส่เลย
ไป
เอ้ย
เมื่อกี้อะชนะเพราะมึงเลยอะไร